สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านหวย YouTube บ้านหวย Channel อีกสักครั้งนะครับ หลังจากห่างหายไปนานนะครับ ตอนนี้ก็ ใกล้จะสิ้นปีแล้วเหลือหวยจะออกในปีนี้อีกแค่ 3 งวดนะครับ คืองวดวันที่ 1 ธันวา 16 ธันวา แล้วก็ 30 ธันวานะครับ วันที่เดือนมกรานี้เลื่อนมาออกวันที่ 30 ธันวานะ เป็นงวดสุดท้ายนะครับของปี นะครับ นักวิทยาศาสตร์นะครับค้นพบสิ่งใหม่ๆจากการทดลองฉันใดนะครับ ผมก็ได้ทดลอง ค้นคว้าอยู่เรื่อยๆนะครับ เพื่อพัฒนา ก็จะนำ ของดีมาฝากท่านนะฮะอย่างไรก็ตามแต่นะฮะคนที่เข้ามาชมส่วนมากจะไม่กดติดไม่กดถูกใจให้นะฮะ คือท่านจะชมของใครก็ตามนะฮะควรจะกดถูกใจให้เป็นนิสัยเพื่อขอบคุณเขานะฮะ และการกดถูกใจนี่มันจะช่วยเผยแพร่ ออกไปนะครับ ส่วนมากคนก็ไม่ค่อยกดนะฮะ แต่เห็น TikTok รูปปอปอเปื่อยๆกดถูกใจกันเป็นแถวหมดเป็นหมื่นเป็นแสนนะฮะ ส่วนพวกนี้ไม่มีถูกใจเลย ถูกใจนิดหน่อย 30 กว่าคน นะครับ ไม่ทราบว่า เพราะเคยชินหรือไง ก็พยายามกดถูกใจให้เป็นนิสัยนะ ให้เคยชิน เข้าไปดูของใครก็ควรกดถูกใจให้เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาหน่อยนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะนำเลข 3 ตัวมา 1 ตัวในหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ จากสูตรทั้งหมดรวบรวมมา 1,460 สูตรนะครับ ย้อนไปตั้งแต่ปี 58 เลยนะครับ 3 ตัวมา 110 หน่วยนี่นะครับ ในปี 58 นี่จะเห็นนะมี 24 งวดเนี่ยนะไม่ผิดเลยนะครับ มาตัวบ้าง 2 ตัวบ้าง 3 ตัวบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นๆนะครับ ตอนนี้ให้ดูทีละปีนะครับ 58 59 60 61 62 63 64 65 8 ปีให้ดู 8 ปีเลยนะครับ 3 ตัวนี้ไม่ผิดเลยนะครับ เหมาะสำหรับจะเอาไปทำชุดเต็งชุดโต๊ดข้างบนนะครับ แล้วในสูตรเดียวกันนี้นะครับ ถ้าไปดูที่ 2 ตัวมันผิดทั้งหมด 185 งวด มันผิดทั้งหมดแค่ 8 งวดนะฮะ ก็ทำ2ตัวได้นะครับ เลข 3 ตัวนี้ไปทำ2ตัวตรงนำไปรูดได้ 51 ชุดรวมเบิ้ลนะครับ ถ้าตัดเบิ้ลก็ 3 ตัวก็จะเหลือ 48 ชุดนะครับ โอเคครับ ก็จะให้ดูตั้งแต่งวด ปี 58 นะครับ ปี 58 นะครับ 24 งวดนะครับ ให้ดูไปทีละปี อันนี้เป็นปี 59 นะครับ ปี 59 เริ่มจากงวด 25 ถึง 48 นะครับ ท่านจะเห็นสีแดง สีน้ำเงิน สีส้มอยู่ในช่อง 3 ตัวหน้านะครับ ในแรกๆมันก็โอเคมาเยอะเยอะมากนะครับ อันนี้ปี 2559 นะครับ ปีที่ 2 ที่ทดลองนะครับ ก็ดูนะครับ ดูว่ามันมีถูกไม่ผิดเลยนะฮะ จะมาตัวหรือ 2 ตัวหรือ 3 ตัวก็ถือว่าถูกนะฮะ เลข 3 ตัวนี้ถ้าไปทำชุดโต๊ดไม่เบิ้ลแล้วมันจะได้ชุดโต๊ดทั้งหมด 85 ชุดไม่ผิดนะฮะ อย่างสมมติเราเอา งวด 44 ไปทำเนี่ย เอา 834 เนี่ยไปทำชุดโต๊ด นะครับ นะมันก็ออกตรงๆเลยนะ มันออก 3 ตัวนี้ ถ้าไปทำชุดโต๊ดมันจะได้ 85 ชุด มันก็ถูกชุดโต๊ดนะครับ ครับ อันนี้ปีที่ 3 นะฮะ ในปี 2560 นะครับ 2560 นะครับ 110 หน่วยนี่ก็ยังไม่หลุดนะฮะ ถึงงวด 72 นะครับ ใช้ดูไปทีละปีนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูในปี 2561 นะครับ 2561 นี่ตั้งแต่งวด 73 นะครับ 73 ถึง 96 นะครับ 24 งวดนะครับ ก็จะมาเยอะนะ มาเยอะ แรกๆนะครับ เป็นสูตรทำไว้นานแล้วแรกๆเนี่ยนะมันก็จะถูกเยอะนะครับ พอยิ่งใช้ไปมันก็จะถูกน้อยลงน้อยลงนะอาจจะมีเหลือตัวหรือ2ตัวหรือ3ตัวก็แล้วแต่นะแต่ใช้สูตรจำนวนมากเนี่ยมันก็มาคละกันนะฮะมันก็ทำให้หลุดยากนะครับทำให้หลุดยาก ถ้าท่านเป็นนักวิ่งนะฮะก็เอา3ตัวนี้ไปพิจารณาก็แล้วกันนะครับแล้วก็ไปเลือกเอาโดยไปเทียบกับของท่านอื่นๆนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวให้ดูในปี 62 นะครับ ปี 2562 นะครับตั้งแต่งวดที่ 97 ถึง 120 1 ปีมี 24 งวดนะครับ ก็จะเห็นแดงบ้างน้ำเงินบ้างนะฮะส้มบ้างนะครับ ก็คือ อย่างสี ออกส้มๆหน่อยนะครับก็จะมาหลักร้อยนะครับสีแดงคล้ายๆส้มกับแดงคล้ายๆกันนะ ก็จะมาหลักหน่วยนะครับส่วนสีน้ำเงินก็จะมาหลักสิบนะครับ อย่างไรก็ตามแต่ถ้าเลขท้าย3ตัวมาตัวเดียวนี่ทำโต๊ดถูกแน่นอนนะครับ อันนี้เราก็ มานำเสนอท่านนะครับ เพื่อพิจารณานะครับ ติดตามยังไงก็ตามแต่ขอความกรุณาช่วยกด ถูกใจให้ด้วยนะฮะช่วยกดถูกใจให้ด้วย อย่าดูเฉยๆนะครับมันไม่มีกำลังใจที่ผมหายไปเพราะว่าส่วนมากคนไม่ได้กดถูกใจนะดูอย่างเดียวนะครับดูอย่างเดียว เวลาใครให้ของเรานี่เราก็จะขอบคุณนะขอบคุณ อันนี้แทนการขอบคุณด้วยการกดถูกใจก็โอเคนะครับ ขอแค่นี้ไม่ได้ขอมากมายอะไร ต่อไปให้ดูในปี 2563 2563 นี่หวยไม่ออกนะออกไป ออก 21 งวดนะครับ ออก 21 งวด เนื่องจากโควิดเริ่มระบาดนะครับ ในปี 2563 ก็คือนอกงวด 121 ถึง 141 นะครับ ก็รวมแล้ว 23 งวดนะครับ เอ้ยโทษ มันไม่ออกไป 3 งวดก็เหลือจาก 24 ก็เหลือ 21 นะเหลือ 21 งวดนะครับ หายไป 3 งวดก็ในเดือนเมษานะพฤษภานะครับ ก็ยังไม่ผิดเลยนะฮะ มาหลักร้อยหรือหลักสิบหรือหลักหน่วยตัวใดตัวหนึ่งก็โอเคแล้วครับ ถ้าเรานำเลข3ตัวเนี่ยไปทำชุดโต๊ด ถ้าตัวใดตัวหนึ่งนะครับ อยู่เอาอยู่ นะทุกโต๊ดนี่ถูกแน่นอนนะ85ชุดไม่เบิ้ลนะครับ85ชุดไม่เบิ้ล นะฮะ ต่อไปให้ดูในปีถัดไปนะฮะปี 2564 นะครับ 2564 นี้ก็หวยก็กลับมาออกปกติอีกนะฮะก็คือออก 24 งวดนะครับ ในปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วตั้งแต่งวด 142 ถึง 165 นะฮะ ก็ในปี 2564 นะครับ ก็ให้ท่านดูนะฮะก็ไม่ผิดเลย ถ้าท่านจะไปวิ่งก็ลองใช้2แถวหน้าดูนะลองใช้แค่2แถวหน้าหรือจะพิจารณาไงก็แล้วแต่ท่านนะ คือเราต้องใช้ความสังเกตด้วยนะครับ ต้องใช้ความสังเกตนะครับ ว่าเราจะใช้2แถวหน้าหรือ2แถวหลังนะครับเป็นตัววิ่ง เพราะว่าเลข3ตัวเนี่ยถ้าเราไปนำไปวิ่งบนนะ ถ้าเรานำไปวิ่งบนก็จะ มันจ่าย3ต่อใช่ไหมมันจ่าย3ต่อนะ หวยใต้ดินนะ <laughs> แต่ที่จริงนะเรานำเลขพวกนี้นะฮะเอาไปเปรียบเทียบซื้อลอตเตอรี่นะครับซื้อลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ดิจิตอลนะครับงวดที่แล้วนะผมข้างล่างนี่ถูกดีนะ ถ้าถามสมาชิกดวงมหาลาภจะรู้ดีนะครับถูกมาตลอดเลยนะครับเลขล่าง อันนี้ เลขบนเพิ่งงวดทำงวดที่แล้วเอาชุดนี้ไปทำนะก็ถูกนะครับก็ถูก งวดที่แล้วผมซื้อลอตเตอรี่มันได้ข้างล่างนะฮะ ข้างล่าง3ตัวเนี่ยมาตัวผิดไปแป๊บ185งวดเนี่ยผิดไปแค่8งวดงวดที่แล้วดันหลุดได้703ไม่มาเลยนะ ผมเอา703ไปเคลียร์เหลือออกมา2ตัวคือ7447ทุ่มซื้อลอตเตอรี่ของลอตเตอรี่ดิจิตอลกับกองสลากพลัสไปอย่างละ20ใบฮะ74 20ใบ47 20ใบแม้ดันออก64นะครับ แต่ก็ การที่ซื้อลอตเตอรี่ก็ไม่หวังว่าถ้ามันถูกรางวัลก็จะ เราซื้อเลข6ตัวเหมือนกันนะ ใครที่ไม่เคยซื้อลอตเตอรี่ของใครที่มีกระเป๋าตังค์นะก็เข้าไปซื้อลอตเตอรี่ดิจิตอลได้มันก็มีเลขชุดนะ วิธีซื้อท่านก็พิมพ์เลข2ตัวก่อนนะท่านจะเลือก2ตัวไหนหรือว่า2ตัว64ผมก็ดู64ก่อน ดู64มันก็จะขึ้นมาเยอะนะนี่เราก็ดูเลขหน้าอีก4ตัวนะฮะว่าเราจะเอาเลขไหน เราก็ไปพิมพ์เลขนั้นให้หมดเลย6ตัวนะฮะมันก็จะขึ้นมา เราก็จะได้10ชุดเงี้ยถ้าเราซื้อ10ใบก็จะเป็นเลขชุด10ชุดเหมือนกันหมดนะฮะเป็นเลขชุดเหมือนกันหมด ต่อไปให้ดูในปีสุดท้ายนะครับปี65นะครับ ในปี65ก็เริ่มจากด้านงวด166จนถึงงวดที่แล้วนะ186งวดที่แล้วเราเอาชุดนี้ไปทำนะ186เอา408ไปทำนะครับ เอา408ไปทำ2ตัวนะครับเพราะว่าเลขชุดนี้เนี่ย3ตัว110หน่วยไม่ผิดเลยนะฮะ แต่ถ้าไปใช้กับ10หน่วยเนี่ยมันผิดไป8งวดคืองวด185ผิดเป็นงวดที่8นะฮะ มันออก197เอ้ยไม่ใช่เราได้197แต่มันออก106มันมาหลักร้อยอย่างเดียวนะฮะ งวดที่แล้วผมก็เอา408ไปทำให้สมาชิกดวงมหาลาภนะฮะ มันก็ถูก89นะครับเพราะมันมีหลัก เลข89มันจะเลข8มันจะอยู่หลัก10หน่วยเนี่ยก็ทำถูกนะครับ ก็ <coughs> งวด187นี่ก็คืองวดที่1ธันวาที่จะถึงนี้นะครับ เราได้เลข120นะฮะ ถ้าท่านจะวิ่งผมแนะนำอย่างนี้นะฮะให้วิ่ง1กับ0นะครับวิ่ง1กับ0นะครับเพราะว่าเลข1กับเลข0นี่ซ้ำกันหลายชุดนะซ้ำกันหลายชุด แต่ชุดนี้มันไม่ผิดเลยนะ แต่ถ้านำไปทำ2ตัวมันผิดแค่8งวดจาก186งวด หลุดไป8งวดเนี่ยถามว่าทำ2ตัวโอเคไหมก็โอเคนะ ใช้ได้ใช่แหละนะครับ อันนี้ข้อสำคัญก็คือว่า กรุณานะผมขอความกรุณานะ กดถูกใจทุกครั้งนะครับเพื่อทำให้เป็นนิสัยไม่ใช่ดูแล้วก็ออกไปเลยนะครับยังไงกดถูกใจให้หน่อยนะ คือไม่จำเป็นต้องกดให้ผมหมายความว่าทุกท่านนะที่เขาทำวิดีโอเป็นคลิปวิดีโอ มาให้ท่านชมเนี่ยนะฮะถ้าท่านเข้าไปดูแล้วควรจะกดถูกใจให้เขาเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ มันก็จะมีแรงใจที่จะทำ แต่ส่วนมากคนไม่เคยถูกใจก็จะไม่กดเลยฮะคนที่กดก็จะกดทุกครั้งนะครับ กดทุกครั้งจนเป็นนิสัย <laughs> ให้เป็นนิสัย <laughs> ทำเป็นนิสัยก็เรียกสันดานนะ <laughs> แต่ถ้าใช้คำว่าสันดานนี่มันก็คือในทางไม่ดีนะ ทำให้เป็นนิสัยก็คือทำให้เคยชินนะ เข้าไปดูก็ของเขาแล้วก็ให้กำลังใจเขาหน่อยโดยการกดถูกใจนะครับ อันนี้ก็เป็น เราพัฒนานะผมพัฒนาอยู่ตลอดเวลา ก็ จะเล่าให้ฟังหน่อย มันมี โชคร้ายเกิดกับผมนะ ก่อนวันหวยออก1วันที่15นะเอ้ยหวยออกวันที่16นะวันที่15เนี่ย ผมไปรดน้ำต้นไม้นะครับก็เปิดสายยางแล้วก็วิ่งไปที่ปลายสายพอจะหันไปวิ่งไอ้เท้าซ้ายมันไปเตะสายยางหกล้มนะครับ เข่ากระแทกอย่างแรงเลยแล้วก็มือขวาก็ต้องค้ำไว้ค้ำหัวกระแทก อันศีรษะกระแทกพื้นนะฮะ กระแทกพื้นซีเมนต์ พอล้มไปแล้วลุกไม่ได้แล้วฮะเจ็บมากนะฮะ ก็นี่ผ่านมาหลายวันแล้วก็ยังเดินไม่ได้นะ ดีนะถ้ามีเก้าอี้สำนักงานอยู่ที่มันมีลูกล้อก็ใช้ลูกล้อ <laughs> ลูกล้อเข็นไปอยู่ในห้องเนี่ยนะ คนโทรศัพท์มาก็รับไม่ทันนะ พอเราเดินไม่ได้ไงต้องนั่งเก้าอี้แล้วเข็นไป ก็ถือว่าเป็นความโชคร้ายเราก็นึกว่าโชคดีฮะนึกว่าจะโชคดีในงวดที่แล้ว ซื้อ6446ไว้ ข้างล่าง เฮ้ยไม่ใช่ซื้อ4774ข้างล่างไว้เต็มไปหมดมันออก64นะ ถ้ามันออก74ก็จะได้สัก 40,000 นะ พอซื้อไว้อย่างละ20ใบ20ชุดนะฮะ ตรงรางวัลก็ไม่ถูกเลย โอเคนะครับก็ยังไงก็ขอความกรุณาช่วยกดถูกใจให้ทุกครั้งนะครับ ให้ท่านเป็นนิสัยเลยนะฮะให้กดให้เคยชินนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจ แก่ทุกคนนะฮะที่ท่านไปดูYouTube ของเขานะครับ โอเคครับก็จะใกล้ปีใหม่แล้วขอให้ทุกท่านโชคดีส่งท้ายปีนะครับเหลืออีก3งวดนะครับ ถ้าใครสนใจที่จะสอบถามอะไรก็ 0877194780 นะครับ 0877194780 โทรมาสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับขอให้ทุกคนโชคดีในสิ้นปีนี้นะครับสวัสดีครับ